อีกรอบหนึ่งครับ เจอกันบ่อยมาก
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ วันนี้นะครับมาอัปเดตนอกจากจะมี เอ็ม วี ใหม่ใช่ไหมซิงเกิล
ครับ
ที่ปล่อยเมื่อวานนี้
ครับผม
ยังมีคอนเสิร์ตแบบ อลังการ
คอนเสิร์ตเดี่ยวครับผมใช่
พี่อ่านข้อมูลแล้วแบบ โอ้โห
เป็นไงบ้างฮะ
สุดๆ มันเยอะมาก <laughs> ข้อมูลคือเยอะมากจริงๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะฮะกับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของณนนท์
ครับ
เดี๋ยวให้ณนนท์ทักทายชาว MellowPOP อีกครั้งหนึ่งหน่อย
สวัสดีครับ ชาว MellowPOP นะครับ โทษทีที่มาสายนะครับ รถติดสุดๆฮะ
ไม่คิวฮอตเขาฮอตเขาแบบโหไปหลายไปหลายรายการแล้วใช่ไหมฮะอืมแล้วก็
ครับไปประมาณสองสองรายการแล้วอันนี้รายที่สามใช่
สองอันอันที่สามอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตกันอ่ะซิงเกิลล่าสุดก่อน
ครับ
ใครที่ได้ดู เอ็ม วี แล้วจะแบบ โอ้โห
ครับ
อ่ะถามก่อนเหนื่อยไหม
เหนื่อย
<laughs> ชัดๆแบบคือคำคำเดียวเลย คือเขาเป็นคนแบบประณีตมากกับทุกผลงานจริงๆนะฮะ คือแบบแอคต้อง
ครับ
acting มุมภาพต่างๆนะฮะอ่ะชื่อชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลงว่า
อ่า ชื่อเพลงว่าทำไมต้องเป็นฉันครับ
ทำไมต้องเป็นฉัน คอนเซ็ปต์มันคืออะไรฮะ
ใช่ คอนเซปต์คอนเซปต์เพลงมันคือเหมือนว่าถ้าเราเออเหมือนเราเวลาเราติดอยู่ในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์หนึ่งที่มันแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า ทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเราเจออะไรซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเคยมีคนบอกว่าเออถ้ามีความรักแล้วมันจะดีนี่แต่สุดท้ายมันแบบ มันไม่ดีอ่ะใช่ทำไมเราทำไมทำไมเรามีแล้วมันแบบ
อื ม
มันไม่ดีมันแบบไม่เหมือนที่เขาพูดกันอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคนอื่นเขาโชคดีทำไมเราต้องแบบมาเป็นเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วช็อตแรกใน
ใช่ใช่
เอ็ม วี ถ้าทุกคนได้ดูนะฮะ เท่โคตร อยากอยากคบอยากกลัวเป็นหวัด <laughs> คืออยากอยากใส่แบบว่าชุดแล้วก็แบบยืนหันหลังแบบตากฝนเนี่ยฮะ
แล้วตอนนั้นคือถ่ายกี่โมงนะพี่กวางตีสองว่ะ
เสร็จประมาณตีสอง
โอ้โห
ใช่ใช่ยืนตะยืนตากฝนเทียมตรงนั้นตอนตีหนึ่งครึ่ง
โอ้โหแล้วเป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศตอนนั้นถ่าย
ใช่
เอ็ม วี
จะตายแล้ว <laughs> จะตายแล้วจะ
หนักหน่วงไหม
มันภูมิแพ้ด้วยไงเรา
ตายแบบ มันแบบ
โอ้โห
มันแบบ โหภูมิแพ้แล้วแล้วเหมือนที่ถ่ายมันเป็นแบบมันเป็น feel แบบที่มันเป็นมันเป็นตึกเก่าอ่ะมันเป็นตึกเก่าฝุ่นอะไรด้วยแล้วก็เซตอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่
ตึกเก่าฝุ่นด้วย คืองานนี้ เอ็ม วี นี้คือให้ผู้กำกับเขาแบบคิดมาเลยใช่ไหมฮะอืม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือคือเหมือนว่าเราก็คือช่วงนั้นงานเราก็แน่นอะไรเงี้ยหมายถึงว่างานที่เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
เราก็คิดไม่ออกด้วยว่าแบบว่าเออพอเป็นพอ เอ็ม วี นี้ถูกพลิกขึ้นมาทำอ่ะเพลงนี้ถูกพลิกขึ้นมาทำ เอ็ม วี อ่ะเราจะหมายถึงว่ามันต้องไปทรงไหนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าโอเคงั้นก็เออเหมือนไลเซอร์ก็เลยไปหาทีมกำกับมาแล้วเขาก็แบบว่าทำทีมกำกับก็คิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม โอ้โหแต่การถ่ายทำโหดมากแต่คือภาพออกมาสวยมาก
ใช่ครับ
โหทั้งแบบว่าอะช็อตยืนตากฝน
ใช่ใช่ใช
แล้วคือ story คือเป็นเหมือนจิต
่
เวทนิดนึงเนาะพี่ว่าแบบ
จิตเวชนิดนึงใช่
อ่ะเล่ารายเรื่องหน่อยว่ามันเป็นยังไง
คือเหมือนมันก็คือมันก็คือ มันก็คือเรียกว่าอะไรเดียเราเนี่ยแหละที่แบบว่าเหมือนแบบ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแต่หมายถึงว่าบางทีเราแบบเวลาเวลาเรามีความความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอ่ะเราก็จะมีบางคนที่แบบว่ามักจะหลอกตัวเองว่าแบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้งมันก็
อืม อืม
เอออย่างน้อยเราก็ยังมีเขาอยู่อะไรหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างงี้ที่รู้สึกว่าเออมันยังแบบมันยังมีเขาอยู่ยังมีอะไรอยู่อย่างเงี้ยแล้วหมายถึงว่ามันก็คือการเหตุการณ์ที่เป็นชุดจิตเวชอ่ะมันคือข้างในหมายถึงว่า
อืม อ่า
มันเรื่องความรู้สึกออกมาเป็นภาพแบบว่าแบบว่าเออเราแบบเหมือนแบบ เราพยายามจะหนีเราก็หนีไม่ได้เราก็กลับมาที่เดิมเราก็โดนคนนี้ตามเรามีความ
อืม
ฉุนเฉียวทางอารมณ์แต่ก็แบบสุดท้ายก็กลับมานิ่งหรืออะไรมันมีการสวิตช์ไปสวิตช์มาอย่างนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วที่เขาบอกว่าเหนื่อยอ่ะเออเหนื่อยแทนจริงๆเพราะว่าโอ้โห acting แบบโหดมาก <laughs> เคยเราเราเคยเล่นบทบทบทนี้มาก่อนไหมครับแบบ
ขอบคุณครับ ไม่เคยครับไม่เคย
โอ้โห แล้วได้มีส่วนร่วมไหมในการคิดแบบ character เรื่องราวอะไร
ก็เขาก็บีบมาก็เล่นก็เล่นเลย
อืมโหดจัดอืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ถ้าได้ติดตามตอนจบมันก็จะมีแบบเฉลยนะว่าเราแบบยืนตากฝนเพื่ออะไรเพราะอะไร
ครับ ไม่สุดท้ายสุดท้ายมันคือหมายถึงว่ามันคือมันคือเราแหละหมายถึงว่าที่เราวิ่งหนีออกมาแล้วเรามาเจอตัวเองยืนดูอยู่ก็คือจริงๆแล้วมันคือเราแหละเราแต่แบบว่า
อืม อืม
วันนี้มันคือแบบสภาพจิตใจข้างในของเรามันคือเละเทะไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วช็อตไหนบ้างที่ณนนท์ชอบเพราะมันแบบมันสวยงามทุกช็อตเลย
ใช่ ชอบช็อตผมชอบช็อตเอชอบช็อตปิด แบบ
อืมว่าเลยอืม
ปิดไอเนี้ยปิดปากกับแบบบังคับให้ดูอ่ะใช่
ที่ผู้หญิงอันนี้มานี่ใช่ไหมแบบ
ใช่
โหดร้ายเกินแล้วก็แต่ตอนตอนสุดท้ายคือแบบพอเขาปล่อยแล้วแบบ
ใช่
แววตาก็คือแบบอืมสุดๆแล้วก็
ใช่
mood mood โทนภาพมันจะเป็นแบบโทนสีแดงน้ำเงินดำเนาะอืม
ใช่ครับแต่น้ำเงินดำจะเป็นแบบนีออนนีออนหน่อย
อืมมันมีสื่ออารมณ์แบบอะไรบ้างบ้างไหม
ๆมันก็มันก็ผมว่าส่วนใหญ่เวลาเราเวลาเราผมว่าพอเป็นสีแดงอะ
symbolic
มันอันตรายหมดหมายถึงว่ามันจะมีความรู้สึกอันตรายอะ
อื ม
ความอันตรายอยู่ในนั้นหมายถึงว่าแบบ ไฟจราจรสีแดงก็คือหยุด
อ่า
หรือว่าเขตอะไรต่างๆนานาเวลาแบบเป็นป้ายอะไรก็ต้องเป็นสีแดงห้ามอะไรเงี้ยหรือว่าสีแดงมันคือสีกระตุ้นอะ
อืมห้าม อืม อืม
คือถ้าทางถ้าทางจิตวิทยาของสีก็คือสีแดงมันกระตุ้นทุกอย่างอะหมายถึงว่าถ้าเราเอาสีแดงไปอยู่ในอาหาร
อืม
หมายถึงว่าไปอยู่ในแบรนด์อาหารหรืออะไรเงี้ยมันคือกระตุ้นการความหิวกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้อยากกินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือกระตุ้นในทุกๆอย่างให้มันแบบให้มันยิ่งทวีคูณอะไรอย่างเงี้ย
อืม เห็นไหมแค่คุยกับณนนท์อ่ะเขาจะมี detail มา <laughs> เราจะได้รับความรู้ <laughs> เพิ่มเติมด้วยคือดีงามมากนะฮะคือ
ครับ
มันก็แบบสื่อสื่ออารมณ์ต่างๆนะฮะ
ใช่
แต่ที่เซอร์ไพรส์มากคือมายาลาบ
ใช่
เท่จัดเลย
เท่เลยเท่เลยโหเท่สุด
<laughs> เท่เลย
คนนี้คนนี้คนนี้เขาเท่คนนี้เขาเท่อยู่แล้ว
เท่เกินแบบแล้วลาย sync ก็คือแบบโอ้โห
ใช่ใช่ ใช่
เป็นไงบ้างกับการร่วมงานกับมายาลาบ
ผมทรมานมากกับลายซิงค์ของมายาลาบท่อนนั้นเพราะว่ามันคือมันคือการมันคือการทำมันเรียกว่าอะไรนะจะไม่ได้ว่าศัพท์ศัพท์เทคนิคมันคืออะไรมันคือการมันคือการยืดท่อนอ่ะ มันคือการยืดท่อนแล้วให้มันภาพมันแบบมันดูกระตุกกระตุกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันคือทำให้ภาพแบบมันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเหรอพี่ว่าทำไมแบบเป็นมุมกล้องแบบเกิดแปลกๆแบบ
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งมันเหมือนแบบ มันแรปสิบหกบาร์
อืม
แล้วคราวเนี้ยมันเหมือนแบบสิบหกบาร์มันก็นานอยู่ละ
อืม
แล้วมันก็ขยายความยาวขึ้นไปอีกมันก็จะเป็นแบบ ลงทุนไปด้วยหัวใจแต่ว่ากำไรคือเจ็บ แล้วผมก็ดิ้นอยู่อย่างนั้นอะแล้วผมก็ดิ้นดิ้นดิ้นจนเหนื่อยอะแล้วผมแบบผมแบบ แล้วผมแบบ เสร็จยังอะมันจบท่อนยังอะ มันจบท่อนยังอะ
คือคือมายาล่าก็คือก็แรปไปแต่แล้วคือขยายก็คือกระตุกไป
ใช่ ใช่มันก็จะเหมือนแบบคือคือเขาแบบดีไซน์ว่าแบบให้มันดูแบบดูน่ากลัวแบบความแบบมีความ
อื
skeleton บางอย่างที่แบบว่ามันแบบมันจะแบบ
ม จะกระตุกหน่อยแบบอืม
ใช่ใช่แล้วเหมือนเขาก็เลยแบบว่าเออเอาไปยืดท่อนแล้วมันท่อนก็จะเป็นแบบ ลงทุนไปด้วยหัวใจแต่ว่ากำไรคือเจ็บปวด และอย่างเงี้ยกว่าจะครบสิบหกบาร์ผมก็ดิ้นไปดิดิ้นแล้วแล้วก็เล่นจริงด้วยแล้วก็แบบสักพักก็อยู่ดีก็ท้อแล้วก็นะ
อืม คือที่เห็นใน เอ็ม วี อาจจะมีอารมณ์แบบว่าจริง
ใช่มันจะมีมีแบบท้ออยู่มันแบบอ๋อยังไม่จบอีกยังไม่จบยังไม่จบ
คือเหนื่อยจริง
ใช่ใช่แต่แบบว่า
กี่กี่ take กี่ take ไอ้ไอ้ตัวนั้น
อุ้ยก็เยอะอยู่นะก็สามสี่เทคเพราะว่ามันมีเรื่องจังหวะเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
โอ้โห อืมอ่ะให้ทุกคนไปดูช็อตนี้เพราะว่ามันแบบ
ใช่ใช่ใช่
สุดๆจริงๆเบื้องหลังคือสุดจริงนะฮะแล้วมีบรรยากาศไหนอีกเอ้ยใช่ใช่เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนิ่งๆเนี่ยอันนี้เนี่ยนิ่งๆคือเหนื่อย นิ่งๆคือเหนื่อยไม่ใช่อะไรเลย
เฮ้ยพอมาดูอีกอีกทีนึงมันเราดูว่าขยับแค่นี้
ไม่นิ่งๆคือเหนื่อย
<laughs> เขาขยับอย่างนี้เลยโอ้โหโหด
นิ่งๆคือเหนื่อย
โหดมากโอ้โหเออแล้วเท่จริงเหมือน speed เลยใช่ไหม
ใช่ แล้วเก้าอี้มันเก้าอี้เก่าครับดิ้นจนเก้าอี้หักอ่ะ
โอ้ยอีกแล้ว ต้องมีเหตุการณ์อะไรแบบ เออลงทุนจริงๆนะฮะอืมแต่ภาพรวมออกมาเราเราชอบมันเพราะมันดูเป็นนันนนมาก
ใช่ ใช่ชอบครับชอบครับชอบ
มันดูเป็นฟิล์มด้วยเนาะเป็นเป็นหนัง
ชอบใช่มันมีความฟรีมันมีความความความเรียกว่าอะไรอะสีที่เราชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบว่าการเกรดสีการอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม ความเป็นตัวตนของเขาก็ยังชัดเจนอยู่นะฮะแต่ความเป็นตัวตนที่ชัดเจนมากๆตอนนี้ก็คือต้องอัปเดตหน่อยคอนเสิร์ตเดี่ยว
ครับ
ครั้งแรกเปิดประเดิมข่าวออกมาคือแบบตื่นเต้นกันมากเลยทีเดียวเพราะพรุ่งนี้กดกดบัตรแล้วด้วย
ครับ นี่กดบัตรเหรอครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> คือ
แอบกดดันนิดหน่อย
คือณนนท์อ่ะเป็นคนที่ผ่านไอไอไออันนี้เป็น react พี่นะพี่เคยเจอเคยเห็นในโชว์สดๆอ่ะ
ครับ
เซอร์ไพรส์เราทุกงานจริงๆนะฮะแบบ
ครับ
จะมีความหลากหลายมากน่ารักก็ได้แบบเท่ก็ได้อะไรเงี้ย
มากครับ
เราจะเห็นอะไรบ้างในคอนเสิร์ตครั้งนี้
เห็นทุกอย่างที่พี่เคยเห็นแล้ว
<laughs> ชอบมาก
แล้วมันจะเห็นอย่างอื่นที่พี่พี่ไม่เคยเห็นอีก <laughs> ใช่มันก็คือมันก็คือเอ่อ
เอาสิ
คือด้วยคอนเสิร์ตมันชื่อว่า Born to Be อ่ะผมรู้สึกว่าผมได้คอนเสิร์ตมาจากคำว่า
อืม
Born to Be แหละหมายถึงว่าคือ
จะถามพอดีเลยอืม
ผม ผมก็เริ่มผมก็เริ่มทำงานตั้งแต่เด็กอะหมายถึงว่าแบบว่าสามเดือนก็เริ่มทำเริ่มทำงานแล้วอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบว่าเกิดมาแล้วคือเข้าวงการบันเทิงเลยอะ
อืม
มันเอาเข้าวงการวง เอ่อวงการสื่อเลย
เขาก็คือ Born to be นั่นแหละ Born to be มาเพื่อแบบเป็นบันเทิงเลย
ใช่ ใช่เลยรู้สึกว่าเออเราเอาอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าเป็นภาพจำคนเป็นอะไร ที่แบบว่าเออคนเขาจำสิ่งนี้และเรามาเล่าของเราเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไง
อืมคอนเสิร์ตสิบชั่วโมงไหมฮะ ไม่อยากไปดูคือไม่รู้สึกมันต้องมี detail อะไรแบบ
สามชั่วโมงทั่วไปนะสามชั่วโมงทั่วไป
สามชั่วโมงก็พอใช่ปะเออแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอย่างงี้
ใช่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 
โอ้แต่คือพี่อะสงสัยชื่อมันเท่มากแล้วพี่เปิดให้ทุกคนได้แบบทายกัน
ครับ
Born to เบียวเบียวอ่ะอืมมีหลายคนทายแบบว่าเรียวบวก
อ่า
B หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
อ่าอุ้ยอันนี้ก็เจ๋งนะอันนี้ก็เจ๋ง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 
ใช่ไหมใช่ไหม ก็เลยอยากมาฟังจากปากของณนนท์เลยว่าเบียวมันคืออะไรที่มา
อ่า จริงๆอะเบียวถ้าตามถ้าตามแบบถ้าตามจริงๆ จริงๆก็คือมันเป็นมันแปลตรงตัวมันเป็นคำญี่ปุ่นว่าเป็นคำว่าโรค ซึ่งญี่ปุ่นนะคือเขาจะมีโรคโรคประเภทหนึ่งคือ โรคโรคจูนิเบียวคือมันคือถ้าถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันคือโรคเด็กมสองอะไรที่แบบว่าคือหมายถึงว่ามันจะเป็นคนที่อายุมากแล้วแต่ยังจะชอบอะไรเด็กๆชอบชอบเล่นแบบเล่นแปลงร่างเป็นไอ้มดแดงชอบเล่นชอบชอบคิดอะไรแบบหรือทำอะไรที่แบบมันมันยังมี inner ของความเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
แต่หมายถึงว่าพอแบบพอจริงๆบริบทบริบทของของผมที่ใช้จริงๆอ่ะมันคือการการแซวกันในกลุ่มเพื่อนว่าแบบว่าเอ้ย
ม อื ม
พอแบบสมมุติว่า อ่ะสมมติถามว่าแบบว่าเอ้ยใครใครแบบใครเป็นผู้กำกับเบอร์หนึ่งอ้าวก็ต้องกูอยู่แล้วสิว่าโอ้โหเบียวสุดๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเป็นประมาณนั้นไปมันจะเป็นแบบการที่เราพูดอะไรที่มันโอเวอร์หรือว่าเป็นเชิงในในเชิงแบบเชิงเล่นเชิงล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้ อืม
ใช่
แล้วมันดูเป็นเขามากเลยอะ
ใช่ใช่แล้วหมายถึงว่าแบบเราก็จะได้เราก็จะได้บทแต่แบบ บทแต่แบบ gifted อะไรอย่างเงี้ยแบ็คลิสอะไรที่มันแบบบทหนักๆบท
อืมอืม
high concept อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นมันก็เป็นเรียกว่าอะไรมันก็เป็นภาพจำภาพจำของเราเหมือนกันว่าเออเราจะเป็นได้แต่บทเลยเบียวๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม เห็นไหมได้ความรู้อีกแล้ว <laughs> จะได้ความรู้คือก็ไม่ไม่เก็ตว่าคำว่าเบียวอ่ะมันจะแบบลึกเชิงลึกขนาดนี้ก็คือเป็นเออถ้าใครไม่รู้เลยอย่างเราเงี้ยเออก็อัปเดตแบบเออดีงาม
ใช่ใช่ อืมใช่ครับ
แล้วก็เหมือนเป็น element พิเศษที่อยู่ในตัวเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อย่างที่ถ้าใครได้เห็นโปสเตอร์มีภาพ insert โปสเตอร์ไหมฮะแบบว่าโปสเตอร์พี่ชอบมากเลยอะ เรามีส่วนร่วมในการแบบคิดไหม
ยังไงฮะ เออเราก็หมายถึงว่าโครงโครงไปว่าแบบว่าเออเราอยากได้ประมาณนี้หมายถึงว่าแบบเป็นตัวเราอยู่ตรงกลางแล้วก็แบบข้างหลังก็จะแบบมีความสนุกมีความอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เออแบบใส่ element งานเรา งานเราหลายๆอันที่แบบว่าเออเคยผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ที่แบบมันจะมีรูปใช่ไหมที่เป็นองค์ประกอบ element ความเป็นอี
ใช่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 
ซี เอ็กซ์อะไรคือมันจะมี ความเป็นณนนท์อยู่ในนั้นใช่ไหมฮะสิ่งที่เราเคยทำ
มันคือมันคืองานที่ผ่านมาของเราเกือบทั้งหมดเลยครับ
โอ้โห
ใช่แล้วก็สิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
art มาก สวยงามโอ้ยมีแบบแผนแผนผังขึ้นมาแล้ว
ครับผ่านมาผ่านมาแล้วครับ
<laughs> คือจะให้ขยี้เลยแบบว่า
<laughs>
ทุกคนก็จะคือเตรียมแบบกดบัตรเลยนะฮะพรุ่งนี้สิบโมงเป็นต้นไปใช่ไหมฮะ
ใช่ สิบโมงครับสิบโมงครับสิบโมงครับ
อืมเราเราจะตื่นมา standby แบบอันนี้ไหม
อะไรนะฮะ
จะตื่นมา standby ดูแบบ
เอ่อตื่นครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงาน <laughs> ตื่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงาน
<laughs> ต้องทำงานด้วย แล้วก็จะรอดู feedback ด้วยนะฮะ
ใช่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 
เชื่อว่าแฟนๆทั่วโลกเลยแหละ อืม
ใช่ครับครับ
ต้องแน่นอนที่บอกว่าทั่วโลกเพราะว่าเขามีความพิเศษคือนอกจากจะมีบัตรที่แบบมาดูที่ธันเดอร์โดมแล้วใช่ไหมฮะ
ครับมีมีแบบสตรีมมิ่งด้วย
จะมี โอ้โห อ่ะเล่าขยี้ข้อมูลนี้หน่อยมันเป็นยังไง
ครับก็ก็เราก็เออเผื่อใครแบบเผื่อใครอยู่ต่างประเทศแล้วแบบว่าเอออาจจะแบบไม่ไม่ได้สะดวกบินมาดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่ายังอยากให้ดูอยู่ก็เลยแบบเหมือนแบบแบบเป็นการ live streaming อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อื มเออแล้วรายละเอียดล่ะฮะแบบว่าบัตรบัตรมีกี่ราคาอะไรยังไงบ้าง
ครับบัตรก็มีตั้งแต่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย ครับผมเริ่มต้นเออเริ่มต้นถูกสุดเนี่ย
อืม
สองพัน แล้วก็ไล่ไล่มาเรื่อยๆเลยก็มีผมมองไม่เห็นนะแต่มัน สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย
<laughs>
สามพัน สองพันห้าร้อย สี่พัน
อ่าสี่สามพันห้าสามพันฮะ
ใช่ไหม ห้าพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย
อืม
เจ็ดพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าก็คือสองพันขึ้นไปถึงเจ็ดพันห้าใช่ไหมฮะ
ใช่เลยครับผม
อืมแล้วก็จะมีดูสดผ่านเขาเรียกว่า ที จี เอ็ม Live อ่าอันนั้นก็คือจะบัตรราคาหนึ่งพันห้าร้อยกับหนึ่งพันสองร้อยใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับ ใช่เหมือนพันห้าจะดู ย้อนดูย้อนหลังได้เหมือนจะดูย้อนหลังได้นิดนึง
อื ม อืมก็คือแบบแบบเขาเรียกตอบโจทย์ทุกช่องทางเลย
ใช่ครับตอบโจทย์ทุกช่องทาง
ใครที่อยู่แบบทั่วโลกเพราะว่า inter fan เขาเยอะมาก
ครับ
คือรู้ตัวว่าตัวเองแบบว่าดังแบบโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าพี่อยากเคยไปตึกแกรมมี่ใช่ไหมแล้วพี่แบบว่าโอ้โห
ครับ
inter fan แบบมารอแบบเพียบเลยใช่ไหมอืม
ใช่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 
อย่างนั้นจะถามเลยว่าพอการก้าวเดินของเราตั้งแต่แบบเราบอกว่าเรา born to be ตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เดินมาจนถึงวันนี้รู้สึกยังไงบ้างแล้วอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่ตอบรับเราแบบขนาดนี้
รู้สึก เออรู้สึกว่าเกิน เกินที่คาดไว้เยอะเหมือนกันนะครับบางทีเราก็แบบตอนเด็กเราก็ฝันเล็กกว่านี้ <laughs> หมายถึงว่า
อืม
ว่าเออเราก็คิดว่าเราก็โอเคแค่แค่แค่อ่ะเป็น งานสมัยก่อนง่ายๆก็เป็นพระเอกหรือมันก็มีแค่มีเพลงก็เล่นคอนเสิร์ตเล่นตามงาน
อืมอืม
fest ก็พอแล้วอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้มันไปมันไปไกลกว่านั้นมากไงครับก็รู้สึกว่าเออรู้สึกขอบคุณที่เออเรียกว่าอะไรเดีย
อืมอืม อืมอืม
เออชอบผลงานของกันและกันแล้วแบบคอย support กันเรื่อยๆ
อืม มันจะเป็นเพราะว่าคือพี่สัมภาษณ์นายนนท์มาสามสี่รอบนะ มันเป็นเพราะเราเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดนะมี passion กับสิ่งนั้นแล้วแบบลงลงมือทำอย่างแบบสุด
เรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าสำสำหรับผมอะสำหรับผมอะงานที่ดีมันคืองานที่ถ้าใครถามอะไรเราต้องตอบได้ ว่าว่า ว่าสมมุติเขาจะถามอะไรมาต่อให้มันไร้สาระที่สุดแต่แต่ถ้าเราสามารถตอบได้นะอันนั้นคืองานที่เราแบบอยู่กับมันจนแบบรู้จักมันในทุก angle จริงๆว่าแบบว่าเอองานชิ้นนี้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม อันนี้ confirm จริงๆนะอืมเพราะชอบชอบมากคือสัมภาษณ์ศิลปินอ่ะจะคือคือจะมี pattern การตอบแหละแต่ณนนท์อ่ะจะมีความแบบ
อ่า
special บางอย่างที่เขาจะลงลึกเหมือนสารานุกรมอะทุกคน <laughs> คือเธออยากรู้อะไรกดปุ่มปุ๊บแล้วจะลง detail แบบปัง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 อย่างเงี้ยแล้วคือมันได้ความรู้ด้วยนะฮะ
ครับ
สมแล้วที่เป็นไอดอลจริงๆขอชื่นชม
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับก็ก็เออเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมก็ผมก็หาข้อมูลไปเรื่อยๆคือผมเป็นคนชอบ
<laughs> อืม
ชอบคิดอะผมเป็นคนชอบคิดคิดแล้วมันคิดไปเรื่อยๆอะหมายถึงว่าแบบว่าคิดตรงนี้มันสามารถแตกออกเป็นอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำงานก็ทำงานเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมเนี่ยอันนี้แค่การสัมภาษณ์นะทุกคนมันแค่สามสิบนาทีอะแต่ในคอนเสิร์ตสามชั่วโมงเนี่ย
ครับ
element ต่างๆที่เกิดขึ้นอะมี
น่าจะพูดไปประมาณสองชั่วโมงห้าสิบเอง สิบชั่วโมงเล่นเพลง
แกจะร้องเพลงแค่สิบนาที
ใช่แล้วก็แล้วก็ร้องเพลงละนาทีแล้วก็ปิดคอนเสิร์ต
อาจจะเป็นไปได้อย่างงี้ไหมไม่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 อาจจะเห็นโชว์อะไรพิเศษใช่ไหมฮะอ่ะลอง spoil ให้แฟนๆได้แบบ
มีมีโชว์ที่แน่นอนอย่างแรกคือถ้าถ้ามีแน่ๆแล้วบอกได้แน่ๆก็คือเพลง ในอัลบั้มไหนๆเราทำมาแล้วสิบสองเพลง
สิบสองเพลงนะทุกคน
เราทำมาแล้วสิบสองเพลงก็ต้องเล่นทุกเพลงเนี่ยในคอนเสิร์ตแน่นอนครับ
โอ้โหก็คือ
ซึ่งทุกเพลงมันก็จะมีฟังก์ชันแล้วมี มีตำแหน่งของมันเรียบร้อย
อืมก็อาจจะแบบเปลี่ยนชุดทุกเพลง <laughs> คือทุกอย่างมี detail หมดต้องไปดูอย่างงี้ใช่ไหมอืม
โอ้โห ฮะใช่ครับทุกอย่างมี detail หมด
แล้วส่วนที่โอ๊ยมันจะ spoil ได้ไหมล่ะอืม
ไม่ได้ไงมันมันไม่ได้ไง
<laughs> ฉันก็แอบอยากจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านอืมไม่ได้เลยเหรอสักนิดนึง
ไม่ ไม่ได้เราเราคือผมรู้สึกว่าบางอย่างอะคือผมอยากเล่าแล้วผมอยากเล่าเพราะว่าผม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 ชอบไอเดียที่เราคิดกับทีมมากแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยไม่มันต้องเป็นการแบบการที่เราไปดูแล้วเราแบบ
อ๋อ อืม
ให้ทุกคนไป ตกใจกันในนั้นอะ
คืออ่ะพูดง่ายๆคือถ้าซื้อบัตรกดบัตรอะคุ้ม
ครับ
เซอร์ไพรส์ตื่นตาตื่นใจใช่ไหมฮะอืมแล้วมันจะมีความแบบเมทาเวิร์สใช่ไหมฮะแบบว่ามีหลุดเข้าไปในโลกจินตนาการอย่างเงี้ย
ใช่ มีมีหลายๆอย่างที่เราอยากจะเล่าอยากจะอยากจะให้ทุกคนเห็น ทุก angle ของเราให้ครบอะไรอย่างเงี้ยว่าจริงๆแล้วแบบเอ่อทุกคนอาจจะเห็นผมจากเรื่องนู้นอาจจะเห็นผมจากเรื่องนี้อาจจะเห็นผมจากเพลงนู้นอาจจะเห็นผมจากเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบว่าเอ่อถ้าอยากรู้จักผมมากขึ้นก็มาดูในคอนเสิร์ตนี้ครับ
อืม โอ้โห พรุ่งนี้เนอะยี่สิบเจ็ด
ครับ
กดบัตรกันอ่ะถ้าให้พี่ให้ฝากเรื่องการกดบัตรอ่ะให้ให้ทุกคนแบบ
ครับ
อ่ะอวยพร <laughs> ชอบอันนี้มากครับอ่ะให้อวยพรกับ เอฟ ซี ที่เตรียมกดบัตรพรุ่งนี้สิบโมงเช้าอืม
ครับก็อย่างที่พูดกันมานะครับว่าขอให้ได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะ เอ่อท่านสะดวกในราคาไหนโซนไหนนะครับเอาที่ท่านพึงประสงค์นะครับแล้วก็ขอให้สมหวังดังที่ท่านตั้งหวังไว้นะครับผมทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอให้เอ่อพรุ่งนี้เน็ต ของผู้ท่านทุกคนไม่ว่าจะเครือข่ายไหนก็ตามนะครับขอให้ลื่นปลื้ดนะขอให้แบบลื่นแบบหัวแตกนะครับแล้วก็ขอให้คอมไม่มีปัญหาหรือโทรศัพท์ iPad ต่างๆนะครับไม่มีปัญหานะครับก็ขอให้กดบัตรพรุ่งนี้อย่างราบรื่นและสมดังหวังครับ
สาธุพร้อมกันด้วย <laughs> แฟนๆที่ฟังอยู่ตอนนี้คือแบบเช็คเน็ตแล้วนะ <laughs> ทุกอย่างคือต้องเตรียมความพร้อมนะฮะเออดีงามมันคือต้องอวยพรกันแบบนี้เลยเพราะเราเต็มที่แล้วพื้นที่ก็คือมีประมาณนี้แล้วนะฮะจัดเต็มให้กับทุกคน
ครับ ใช่ ครับ
ทีนี้ detail เรื่องวันเวลาสถานที่ยังไงเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งให้แฟนๆได้
ครับ
กัน
เอ่อเล่นนะครับวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับที่ Thunder Dome เมืองทองธานีครับ
อยากให้ spoil เลยมันก็ไม่ใช่ไม่ได้นะ <laughs> คืออยากรู้เองนะเอออ่ะนอกจากจะมีเพลงในอัลบั้มที่ได้เห็นกันแล้วโชว์ที่ไม่เคยได้เห็น guest ล่ะ
โอ้เกตยิ่งยากเลยครับ
<laughs> แอบแบบพยายามแบบเผลอ
เกณฑ์ยิ่งยากเลยครับ เพราะว่าเราจะไม่หลุดแน่นอน
ๆไม่หลุดแน่นอนแต่มีมาแน่นอนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ มีมาแน่นอนแล้วก็ คนอย่างผมอะครับ มันรู้จักคนเยอะ
ชอบชอบคำว่าคนอย่างผมอะเบียวมากเบียวมาก
ครับ นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะคือบริบทของคำว่าเบียว
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ศัพท์ใหม่ละอืม
ครับ ซึ่งเราก็จะมีบัตรทั้ง เอ่อ บัตรเป็น guest หลังเวที และ guest หน้าเวที ก็คือถ้าใครสมมติว่ามีโชว์
อืม
ก็ขึ้นไปเลยส่วนถ้าใครอยากดื่มเครื่องดื่มอะไรอยู่ข้างหลัง
อืม
หรือว่าอยากจะ เอ่อ
<laughs>
อยากจะปาร์ตี้สังสรรค์กันอยู่ข้างหลัง แล้วค่อยแบบเดินออกแวะมาดูช่วงนี้รู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะ รู้สึกว่า เอ๊ะ นนนท์มันเริ่มอ่อม หรือว่าอันนี้ เอ่อ participate กับแฟนคลับอยู่ โอเค งั้นเรา เราไปหาอย่างอื่นทำ ไปข้างหลังผมมี ผมมี guest ข้างหลังให้
อืม
ผมมี guest ข้างหลังให้ ส่วนถ้าใครมีส่วนร่วมบนเวที เดี๋ยวจะมี จะเป็น จะเป็นบัตรเชิญ guest guest บนเวที ใช่ครับ
เอาจริงเห็นภาพจริงๆนะอย่างเงี้ย <laughs> เบียวทั้งกลุ่มเลยก็คือ <laughs> คือไม่อ่อมอย่างแน่นอน
ครับ
คนดูก็ไม่อ่อมมันก็จะมีการแบบ up energy กันเกิดขึ้นนะฮะโอ้โหดีงามมากๆเลยอ่ะสุดท้ายจริงอยากจะฝากอยากจะพูดอะไรกับแฟนๆ
ใช่ใช่ครับ ครับก็เอ่อมาเจอกันนะครับในคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรก ครั้งแรกจริง ๆ นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกเมื่อไหร่
อืม
ก็มาเก็บความทรงจำดีๆด้วยกันนะครับ
อืม
เต็มที่แน่นอนครับ
ดีงามเพราะมันจะมีคำถามว่า <laughs> คอนเสิร์ตนี้จบไปแล้วจะมีคอนเสิร์ตอีกไหม <laughs> ให้เขาจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมมีอะไรอะโอเคผมเข้าใจผมเข้าใจความรู้สึกพี่นนท์ละเวลาแบบเออ
ให้เต็มที่ก่อน
อี พี สามเมื่อไหร่จะมาพี่เขาก็ยังคิดอยู่
อืม
ใช่มันต้องมันต้องคิดแหละ มันต้องใช้เวลาคิดว่าแบบว่าเออคอนเสิร์ตครั้งนี้เราอยากจะพูดอะไรเราอยากจะเล่าอะไรอะไร
พอคนมันคุณภาพคนมันมีแบบเตรียมตัวนะมันมันดีอ่ะเออคนก็รอคอยใช่ไหมฮะอืม
ครับ
อ่าห้ามพลาดเลยฮะกับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งนี้ของณนนท์กรภัทรนะฮะดีงามอย่างแน่นอนอืมแล้วก็เพลงใหม่นะอ่ะฮะให้ฝากเพลง
ครับ
ใหม่ฮะซิงเกิลใหม่
เอ่อฝาก เอ็ม วี ทำไมต้องเป็นฉันด้วยนะครับ ผม Why Always Me นะครับ ผมก็สามารถดูได้แล้วนะครับที่เอ่อ YouTube Riser Music ครับผม
อืมโอเคงั้นสุดท้ายจริงๆให้ฝากเข้าเพลงตัวเองไหมฮะพี่จะเปิดเพลงนี้เลยนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นแบบดีเจสไตล์ณนนท์แบบเบียวๆ
ครับ ได้ครับ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ดี เรามักจะมีคำถามเสมอนะครับ ว่าทำไมต้องเป็นฉันครับ